วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะทำให้เราช่วยปลดหนี้รถ แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือให้เรากันเงินส่วนหนึ่งเอาไว้เผื่อว่ากรณีเรามีรายได้เพิ่มมีโบนัสอย่าเพิ่งเอาไปโปะหนี้รถก่อนนะครับเพราะว่าหนี้รถเนี่ยมันไม่เหมือนกับหนี้บ้าน อย่างหนี้บ้านเนี่ยมันก็คือถ้าหากว่าเรามีเงินก้อนไปโปะแล้วมันจะช่วยลดภาระได้เยอะเลยครับก็คือช่วยลดต้นแล้วก็ลดดอกไปได้ แต่หนี้รถไม่เหมือนกัน เพราะว่าหนี้รถนั้นเป็นหนี้แบบดอกเบี้ยคงที่ คือเขาคิดดอกเบี้ยมาตั้งแต่ต้นละ หรือว่าเรียกกันง่ายๆก็คือ fixed rate นะฮะ ดังนั้นต่อให้เรามีเงินก้อนไปโปะ มันก็ลดดอกเบี้ยไปได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ค่อยคุ้มครับ เอาแบบนี้ฮะ คือถ้าหากว่าเรามีรายได้เสริมมาในแต่ละเดือน มีรายได้เพิ่มมาในแต่ละเดือน แยกเอาไว้เก็บเอาไว้อีกหนึ่งบัญชี รอเวลาอีกนิดนึงครับ ใกล้ๆจะหมดหนี้รถแล้ว อาจจะเหลือสักช่วงปีสุดท้าย หรืออาจหรือ หรืออาจจะเหลืออีกประมาณ สองสาม ก้อนสุดท้าย ค่อยเอาเงินก้อนเนี้ยที่เราเก็บเอาไว้อีกบัญชีหนึ่งไปปิดดีกว่า อาจจะไปเจรจากับทางไฟ